ตอนแรกเลยนะคะ ได้เดินทางมาที่สนามบินดอนเมืองค่ะ แล้วเห็นป้ายที่เขียนว่า แนะนำนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะว่าไม่ควรซื้อขาย ไม่ควรซื้อเศียรพระพุทธรูป แล้วก็ซื้อของที่เป็นสัญลักษณ์ทางพระพุทธศาสนาเนี่ยไปตกแต่งบ้าน ก็เลยสนใจ อยากรู้ว่านักท่องเที่ยวเห็นป้ายแบบนี้เนี่ยมาถึงตม.ด่านแรก พวกเขามีความรู้สึกยังไง เขาเข้าใจไหมหรือว่าเขาอยากจะปฏิบัติตามอย่างไรค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะจนโตขึ้นมาเราก็เห็นว่ามีสินค้าเหล่านี้จำหน่ายอยู่จนกระทั่งปัจจุบัน เราก็เลยคิดว่าน่าจะมีการรณรงค์อย่างจริงจัง พอเห็นมีองค์กรที่ออกมารณรงค์อย่างจริงจัง เราก็อยากที่จะเผยแพร่เพื่อให้ทุกๆคนได้รับรู้ว่า สิ่งใดควรหรือว่าสิ่งใดไม่ควร จากที่ได้พูดคุยกับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ หลายคนเขาไม่ทราบมาก่อนค่ะ เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดหรือว่าไม่เหมาะสม เขาคิดว่าในเมื่อมีคนขายในประเทศเราแล้วขายกันเรียกว่าแพร่หลายมากทุกๆสถานที่เลยที่มีเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว เขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ซื้อขายได้ ดังนั้นดิฉันคิดว่าการที่ผู้ชมได้ชมเรื่องนี้ค่ะ ไม่ว่าศาสนาใดก็ตามแล้วเกิดความเข้าใจว่าเราไม่ควรที่จะปฏิบัติกับรูปเคารพหรือว่า สัญลักษณ์ของศาสนาอื่นๆ แบบนี้ก็จะสร้างความเข้าใจและทำให้ทุกๆคนอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสันติสุขค่ะ